ถือว่าเริ่มมาได้ดีครับ เก็บครบจบทุกท่าฮะโอ้
This song here goes out to all
คนก็โยกน้อยๆอีกคนก็ใส่ไม่ยั้งครับ แต่ออกมาแล้วเข้ากันดีนักเชียวล่ะฮะ
Thinking y'all too fast, too serious? <laughs> That ain't nothing for me.
เรื่องความทะเล้นเน้นความสดใสเนี่ยต้องให้ออฟเลยฮะแม่แม่ต้องลดไว้ให้เข้าคนข้างๆละสินะ ส่วนเรื่องท่าสวยเนี่ยก็ต้องยกให้กันเลยแหละครับ เต้นยังกับเคยซ้อมมาเป็นวันนะครับ โอ้โห อัตพันธ์เนี่ยเขาขาแดนซ์อยู่แล้ว ท่าที่ต้องทำพร้อมกันก็ทำได้ work ครับ ท่าที่ต้องสลับกันก็ทำได้ว้าว โอ้โห มีลุ้นนะเนี่ย ทีมนี้เนี่ย
Yes, sir. Nah, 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 no. Ain't here, baby. Baby. Yeah, yeah. Don't fall in love with me tonight. All right, all right. Listen to this one, ladies. It's for you. You, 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 and you. That's right, all you ladies. Come on.
คู่นี้มาแรงแซงทะลุห้าดาวเลยแหละครับทำคะแนนแซงขึ้นมานำจนได้ครับ ใจชื้นขึ้นมาแล้วนะนะนนท์แต่แต่แต่